เฟรดนั่งรอรถ นั่งรอรถแท็กซี่ จะไป นัดหมอเพื่อจะตรวจร่างกาย <laughs> พากันนั่งรอรถก่อน เขาบอกว่า2 นาที ดอกไม้กำลังออกสวยงาม รถมาแล้ว ไม่ใช่ ดอกไม้สวยจังเลย ไม่รู้ดอกอะไร นี่เป็น ที่กินข้าวเขาจะมาดื่มกันตอนเย็น เนี่ยพลูคาว อันนี้พลูคาวกินได้ นึกว่าแต่มันตายแล้วพลูคาวอันนี้ เดี๋ยวตอนเย็นจะเก็บ ไปจิ้มน้ำพริก พลูคาว นี่ค่ะ